มันมืดๆเนี่ย
เออ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่เก้านะครับ มิถุนายน หกห้านะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสองทุ่มพอดิบพอดีนะครับ ก็วันนี้ลงคลิป เออวันนี้มีถอนไม้นิดเดียวนี่เองของคุณเบียร์ของคุณเบียร์นี่ของคุณเบียร์ได้แล้วนะครับ นี่คัดแบบนี้ให้เลยนะครับ ใครจะสั่งไม้เหมาเนี่ย นะครับสี่ต้นพันดูโขดใหญ่ๆแหม นี่ดูนะครับ ดูนะครับ ใหญ่เบิ่มเบิ่มอย่างนี้เลยครับ ไปใส่กระถางจานได้แล้วนะครับ ไปขึ้นครึ่งปี๊บได้แล้วนี่ แต่ละต้นนี่โอ้โห หนักๆเน้นๆเนื้อๆครับ เป็นไม้แฟนซีเด้อสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนี่สี่ต้นพันคุณเบียร์รับ แปดต้นนะครับแปดต้นนี่สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเนี่ย นะครับท่านใดสนใจไม้ใหญ่ๆสวยๆนี่นี่นี่ดูเป็นไม้แฟนซีแบบนี้ โอ้นี่ดูบนดินดูไม่เท่าไหร่หรอกถอนออกมานี่นี่เป็นไงรากเยอะๆนะครับ นี่รากเยอะๆไม้สมบูรณ์พูนสุขครับ กินดีอยู่ดีครับ กินขี้เป็นหลักนะครับ ไม้ชวนชมบังโตกินขี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นสวยงามอลามตาครับ นะครับ นี่เป็นยังไงนี่ดูดอกนะครับ นี่จัดจ้านเร้าใจเลยนะครับนี่ เอาสีหนักๆจัดๆไปเลยนะครับคะสีคะลายคะแบบคะดอกไปนะครับนี่ นะครับสี่ต้นพัน ขอค่าส่งหนึ่งร้อยใหญ่ๆสวยๆนี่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 สี่ต้นโดยตรงนี่นี่ คุณจาดีนะครับจาเออไม่ใช่ คุณโนเนมเออโนเนมนี่ นี่สิบเอ็ดนิ้วสี่ต้นนี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่จัดไปเลยนะครับ นี่จัดไปเลยนะครับ ใหญ่ๆสวยๆนี่ นะครับนี่โทนสว่างจัดจัดจ้านๆนะครับนี่ เป็นไม้แฟนซีนะครับ นี่โขดใหญ่ๆนะครับนี่ นะครับนี่ใครต้องการไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วโขดใหญ่ๆไปขึ้นครึ่งปี๊บได้เลยนะครับ นี่พูดกันตรงๆเลย ไปขึ้นครึ่งปี๊บได้เลยนะครับ ไม่ยิ่งไม่หย่อนกับครึ่งปี๊บเลยนะครับนี่ ก็ขายสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ใครสนใจก็ทักทายมานะครับ นี่ของคุณจาดีโป้ยเซียนห้าต้นนี่ใครต้องการโป้ยเซียนไซส์กระถางแปดนิ้วนี่ นะครับห้าต้นนะครับนี่ นะครับนี่ อันนี้เหลืองนะแต่แสงแฟลชมันทำให้อมขาว นะครับเนี่ยอันนี้เป็นอ่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ บางตัวไม่ค่อยถนัดเรื่องโป้ยเซียนนี่ อ่า อันนี้คือเศรษฐีใหม่นะครับนี่เศรษฐีใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยห้าต้นครับห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับ แล้วก็เดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นยังไม่เสร็จเลย อ่านี่ครับ อืมน้องๆก็รีบเก็บเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องทำงานกันต่อนะครับ อ่านี่ปุ๋ยขี้ไก่เพชรดาหนึ่งชุดสี่ถุงนะครับสามร้อยรวมค่าจัดส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยเลยนะครับ สามร้อยส่งถึงบ้านเลยถุงหนึ่งบรรจุสองโลนะครับนี่ ต้นไม้สวยอ้วนใหญ่ให้ดอกดีอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ย เนี่ยครับนี่คือต้นทางนะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่เพชรดานี่ใครต้องการสูตรสำเร็จก็นี่ ใครต้องการปุ๋ยขี้ไก่ด้วยปุ๋ยเร่งดอกช่องงามด้วยปุ๋ยบังโตผสมเองด้วยก็อันนี้นะครับนี่ชุดหนึ่งก็สามร้อยเหมือนกันอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะนี่ชุดหนึ่งสามร้อยเหมือนกันเนี่ยชุดหนึ่งสามร้อย นะครับไม่มีค่าส่งแล้วนะครับส่ง อี เอ็ม เอส อ่าส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับหรือหรือใครต้องการฮอร์โมน นี่ก็ขวดละห้าสิบนะครับถ้าส่งพัสดุธรรมดาก็สามสิบบาทนะคะส่งนะแต่ถ้าส่งสั่งไปกับปุ๋ยสั่งไปกับต้นไม้สั่งไปกับเป็นเครื่องเคียงไปอ่ะก็จะไม่คิดค่าส่งก็ถือว่าแจมแจมไปเลยนะครับเนี่ยครับนี่ก็สวยงามอลามตาแบบนี้นะครับนี่ไม้สิบเอ็ดนิ้วก็อลามตาแบบนี้นั่นนะถอนมาให้เห็นเห็นตะเกียครับนี่โป้ยเซียนก็สวยๆแบบนี้นะครับโป้ยเซียนไซส์สิบเอ็ดนิ้วสวยๆก็มี นะครับนี่สวยๆใหญ่ๆนะครับของมันดีของมันใหญ่ของมันเยอะ นะครับอันนี้อันนี้ก็เออเดี๋ยวจะมีมีแคคตัสเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งขอให้เซ็ตอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย เนี่ยสามร้อยขอค่าส่งห้าสิบเนี่ยโทรศัพท์อัปเดตข้อมูลใหม่นี่ไม่รู้มันเป็นอะไรนะแสงแสงแฟลชไม่สว่างเอาเลยนะครับแสงแฟลชแบบอ่อยมากเลยนะครับก็คือมันคงจะ save แบตนั่นแหละนะมันจะขึ้นสีเขียวที่หน้าจอเนี่ยว่า save พลังงานมันจะเขียนว่า save พลังงานอืมมันก็จะมันก็ดีไม่เป็นไรเนาะก็พอเห็นกันอยู่เนาะ เนี่ยกระถางละสามร้อยขอค่าส่งห้าสิบนี่ดอกมาจะจัดนี่พบรักเนี่ย นี่อะไรเนี่ยมันไม่ใช่พบรักเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่เนี่ยอ๋ออันนี้ชมพูเศรษฐีอันนี้พบรัก แหมไอเราก็อ่านี่ใช่ใช่มันคนละแนวกัน นะครับนี่มีตังนะครับดอกใหญ่ๆดอกเยอะๆนี่ปักธงชัยนะครับนี่ รวย อันนี้อะไรรวยพันล้านเอ้ยรวยทันใจอ่าห่อทรัพย์ นะครับอันนี้เติมทรัพย์โอ้โห ซับซับทั้งนั้นเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับ สวยๆเนี่ย โอ้เนี่ยต้นละสามร้อยต้นละสามร้อยค่าส่งห้าสิบมา มาเนี่ย สั่งห้ากระถางคละมาส่งฟรีเลยไป นะครับ สั่งห้ากระถางคละสีคละดอกคละลายนี่ส่งฟรีเลย นะครับใครสนใจในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับเท่าไหร่สามห้าสิบห้าเนี่ยใครสั่งห้ากระถางนี่ส่งฟรีเลยส่งทั้งกระถางด้วยนะครับแล้วก็ไม้ไซส์หกนิ้วนี่เป็นไงสวยๆงามๆอลามตาเลยนี่ นะครับสวยงามอลามตาเลยหกนิ้วหกนิ้วนะครับหกนิ้วสวยๆอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย สิบต้นหกร้อยขอค่าส่งแปดสิบส่ง อี เอ็ม เอส นะส่ง อี เอ็ม เอส นะแล้วก็ เอ่อห้าสิบต้น สามพัน ขอค่าส่งสี่ร้อยก็ส่ง อี เอ็ม เอส นะแถมห้าต้นร้อยต้น หกพัน ขอค่าส่งก็ เจ็ดร้อยใช่ไหมอืมเจ็ดร้อยส่ง อี เอ็ม เอส นะแถมสิบต้นนะครับเนี่ย ปูดินใหม่นี่ปูดินใหม่ใส่ปุ๋ยรอบใหม่นะเนี่ยจัดไม้ใหม่นะครับไม้จะเบ่งเร็วขึ้นอีกลูกค้าไปลงกระถางแปดนิ้วได้เลยเนี่ยไปขึ้นกระถางแปดนิ้วมันจะประมาณนี้ นะครับดอกมันจะหมดไปรอบนึงเนี่ยพอขึ้นกระถางแปดนิ้วมันจะเบ่งตัวอย่างนี้เลยนี่ นี่ดูเนี่ยดอกมาพอมันหมดรอบนึงขึ้นกระถางมันจะเบ่งตัวอย่างนี้เลยเห็นไหมจะเต็มกระถางแปดนิ้วอีกแล้วนี่เพิ่งขึ้นเดือนเดียวเองนะขึ้นเดือนเดียวเองนะนี่ดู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 เป็นไงนี่กระถางแปดนิ้วนะนี่ขึ้นมาจากหกนิ้วเดือนเดียวเป็นไงเบ่งขนาดนี้เลยนะครับของมันดีของมันใหญ่ของมันสวยนะครับนี่ใครต้องการทักมานะครับนี่ไม้ไซส์หกนิ้วสวยๆนี่ใบด่างมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดต้นขอพันห้ามา นี่เจ็ดต้นนี้ขอพันห้าเอาค่าส่งมาให้บางโตติดไปนวมร้อยหนึ่งมาแล้วก็ต้นนี้นี่ใครจะเอานี่เล่นล่างอย่างนี้ขอห้าร้อยค่าส่งมาร้อยหนึ่งมา นี่สวยๆเลย สวยๆใหญ่ๆอ่าอีกสองต้นคุณมิโกะรับไปแล้วอยู่นี่ เอามาเก็บนี่คุณมิของคุณมิโกะนะครับนี่เอามาเก็บแล้วนะครับนี่ เอาต้นนี้ไปต้นหนึ่งโป๊ยเซียนต้นใหญ่นี่ไอ้ชมพูอะไรเนี่ย อันนี้รู้สึกจะไม่มีชื่อนะต้นนี้จำไม่ได้ มองก็มองไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยเพราะมันมีคลิปเนี่ยมันมีชมพูแล้วมีคลิปเนี่ยนี่ ให้ดอกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย ดอกรอบคอเลยนะครับแตกกิ่งก้านเยอะด้วยตีพุ่มกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะเนี่ย นะครับแล้วก็นี่คุณมิโกะรับไปแล้วนะครับนี่เก็บไว้ก่อนคุณมิโกะบอกเดี๋ยวค่อยส่ง นะครับนี่ นี่ก็สวยนี่เป็นไง นี่ดอกรอบคอเลยสามร้อยขอค่าส่งกระถางละห้าสิบ นี่ นี่ใครชอบโทนลูกไม้เนี่ยเพราะอันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้อันนี้ไม่ได้อันนี้ห้าร้อย นะครับนี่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  สามร้อยขอค่าส่งกระถางละห้าสิบสั่งห้ากระถางส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะไปทั้งกระถางด้วยนะครับกำไรนี่ไม่ต้องพูดถึงเอาความสะใจไว้ก่อนนี่เป็นไงเนี่ยเนี่ยไม้แฟนซีสวยๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยสี่กระถางพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ย ไม่ต้องคิดมากแล้วครับโอ้โห ซื้อเหอะนะครับซื้อเหอะบางโตบอกตรงๆซื้อเหอะสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะวางเลยวางเออจัดๆหน่อย เออเนี่ยสวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ย นะครับไม้ครึ่งปี๊บก็มีไม้ครึ่งปี๊บจะใหญ่กว่าสิบเอ็ดนิ้วอยู่หน่อยนึง นะครับมันก็คือแบบมันมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าอันนี้ก็อธิบายไม่ถูกมันต้องเอามาวางเทียบกันก็จะเห็น นะครับเนี่ยนะครับ ก็นี่ไม้ไซส์จานไม้ไซส์จานนี่นี่นี่บางต้นนี่ขึ้นสองปี๊บได้แล้วนะแต่จริงๆไม้ไซส์จานมันขึ้นสองปี๊บได้หมดแล้วไปรอหน่อย ไปรอหน่อยนะครับหรือใครก็ใครที่แบบ โอ้ ไม่มีกระถางสองปี๊บก็ขึ้นปี๊บหนึ่งก็จะเต็มเต็มเนี่ยดูดิมันขึ้นสองปี๊บได้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นสองปี๊บได้แล้วเนี่ย นะครับเนี่ยแต่ไปขึ้นปี๊บก็ได้เต็มเต็มหน่อยมันจะได้ไม่เปลืองที่นะครับแต่ไปขึ้นสองปี๊บก็จะเล็กๆหน่อย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับไม้สวยๆใหญ่ๆเยอะนี่ไฉไลนี่ โอ้ยต้นที่สามห้าดีด้วยแต่มีสีนี้ปนนะครับแต่นี้เป็นไฉไลเนี่ยไม้โบราณโบราณแต่โคตรสวยเลยนะครับนี่ไม้กระถางจานนี่ห้าต้นสองพันต้นเดียวก็ห้าร้อยค่าส่งหกสิบห้าต้นสองพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งสิบต้นสามพันห้าค่าส่งสองร้อย โอ้โหงามๆหนุนมีเพียบ นะครับอันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้เอาออกขายหน้าร้านอะไรนะคืออันนี้คือขายเฉพาะในเน็ตอันนี้คือพูดตรงๆเลยใครมาที่ร้านมาคัดอะได้แต่ไม่เคยไปตั้งขายหน้าร้านขายหน้าร้านจะเป็นสิบเอ็ดนิ้วครึ่งปี๊บปี๊บหนึ่งแล้วก็หกนิ้วนะครับพวกนี้จะขายเฉพาะในเน็ตแล้วลูกค้ามาถึงที่ร้านมาเลือกเพราะว่าไม้ไซส์เนี่ยมันเป็นไซส์ที่ใหญ่นะครับพอไปขายหน้าร้านเนี่ยมันจะทำให้ไม้ไซส์เล็กๆขายไม่ได้ ขายไม่ออกเพราะมันเป็นไม้ที่ใหญ่ คือคนก็จะเห็นไม้ไซส์เนี่ยมันจะคุ้มกว่าไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เพราะนั้นก็ขายเฉพาะในเน็ตแล้วก็ลูกค้ามาเลือกที่ร้านนะครับ เพราะนั้นก็ไม่มีขายหน้าร้านใครมาหน้าร้านใครใครมาหน้าร้านก็จะจะไม่เห็น นอกจากว่าไอ้ไม่ใช่ใครมาหน้าเดินหน้าร้านจะไม่มีนะครับ ต้องมาหลังร้านเท่านั้น เพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงรอเพื่อจะขึ้นกระถางสองปี๊บนะครับ อันนี้คือเลี้ยงรอ หรือไม่ก็ถ้ากระถางปี๊บมันว่างก็จะเอาไปขึ้นปี๊บนะครับ แต่เลี้ยงเลี้ยงรอเพื่อขึ้นกระถางสองปี๊บทั้งนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้ ลูกค้าจะสังเกตว่ามันจะมีโซนหน้าร้านแล้วก็โซนหลังร้าน โซนหลังร้านนี่คือแบบเป็นไม้ที่ทรงรอเพื่อที่จะเอาขึ้นกระถางปี๊บหนึ่งหรือสองปี๊บนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไม่ได้เอาไปไว้หน้าร้านทั้งหมดต้องมาไว้หลังร้านบ้างเพราะว่าพอไว้หน้าร้านทั้งหมดมันจะเยอะไปเหมือนเหมือนมันจะแข่งกันเองนะครับ ก็เนี่ยก็เอามาอยู่หลังร้านบ้าง เพราะว่าหน้าร้านขึ้นมันก็พอแล้วขึ้นไม่ต้องเยอะ เพราะว่าดูแลมันอยู่ริมถนนน่ะมันดูแลลำบากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะแข่งกันสวยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เอามาอยู่ข้างหลังร้านบ้างก็คือเป็นการกระจายเนี่ยเนี่ยครับน้องๆก็คัดไม้เรียงให้มันดูสวยงามอลามตาครับเนี่ย นะครับก็ช่วยๆกันทำงานอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยค่าแรงแต่ละคนไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับทำเพราะใจรักนี่ก็นี่ก็มาขายต้นไม้เป็นอาชีพเสริมทำงานตรงนี้เป็นอาชีพหลักนะครับ ก็ตอนกลางวันก็ไปขายต้นไม้อยู่ตามนี่ใครจะซื้อต้นชวนชมสวยๆก็เนี่ยของกบนะครับ กบตอนนี้ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
อยู่ที่ซอยการครับ
อยู่ที่ซอยการสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกนะครับใครอยู่
ซอยที่หก
ช่วงซอยการสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกครับนี่ครับร้าน
สแกงาม
ร้านของคุณกบคืออยู่ที่รถริมถนนเลยนะครับ วิ่งเข้าไปสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกตรงเข้าไปเลยวัดทุ่งโพทองเลี้ยวซ้ายไปนะครับ จะเจอคุณกบขายอยู่ริมถนนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวของคุณน้องบิ๊กนี่เดี๋ยวก็จะรอโอกาสว่างๆหน่อยเพราะว่าน้องบิ๊กเขาทำงานหลายหน้า ก็เดี๋ยวรอกันต่อไปนะครับ ครับก็เนี่ยครับทุกคนจะมีอาชีพหลักของแต่ละคน แล้วก็อาชีพเสริมนะครับ เพราะไม่งั้นมันเงินทองมันหายากมันต้องค่อยๆหากันเนาะนะครับนุ่นก็ทำนะครับ อันนี้ก็ทำมีบางโตเนี่ยขายของขายชวนชมโป้ยเซียนอย่างเดียว ไม่มีอาชีพเสริม <laughs> เพราะว่าไม่มีปัญญาไปไหนแล้วนะครับ วันๆก็อยู่แต่ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ